สวัสดีค่ะ หวยฮานอยเป็นจังไดค่ะพี่น้อง หวยฮานอยเฮานะ วันที่ 3 ออกมาตัวไหน ฮานอยวันที่ 3 631 631เด้อพี่น้องฮานอย 631และล่าง 71พี่น้อง ออก เอาตัวแดงๆเนาะ ออก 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 63 โอ้ย 613 71 เขาเด่น 7 เขาเด่น 7เด้อจ้ะ แต่ว่า 7เราไม่มี แต่เราของเรามี 13 มี 613 ตัวนี้เป็น 71นะพี่น้องเนาะ 9 71บ่มี เลขสองตัวจับให้ 71บ่มีเลยพี่น้อง มีแต่ 61 แต่ว่า 61 613ไม่มา โอ้ย 3ไม่มา ผิดแล้วจ้ะ ผิดแล้ว สองตัวก็ผิด 613 อันนี้ก็ 610 601 เต็งโต๊ดเด้พี่น้อง สูตรสามตัวนะนี่ สูตรสามตัวโต๊ดนี่ บ่ถูกพี่น้อง ผิด มันออกตัวนี้ละ 613 ล่าง 71 พิเศษเด้ อ่ะ ลงกันใหม่ จบผ่านไป สูตรเก่าเด้อพี่น้อง เออ เป็นสูตรเก่า ปรับใหม่ให้ละพี่น้อง ปรับบวกขึ้น เพิ่มขึ้นมาให้มันเข้า มันไม่เข้าเราก็บวกเพิ่มมาให้มันเข้า ปรับไปเรื่อยๆจนมันเข้าพุ้นละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับหวยอันนี้จังซี่ล่ะพี่น้อง มันไม่มีตายตัวหรอกเนาะ มันไม่ถูกเราก็ปรับเปลี่ยนฮานอย พิเศษเด้อ พิเศษ ฮานอยพิเศษ มื้อนี้ที่เท่าใด มื้อวานนี้ที่ 3 มื้อนี้ที่ 4 4 เมษายน 67 6 สูตร3ตัว โต๊ด 6 7 8 6 7 0 6 7 3 6 8 0 6 8 3 6 0 3 7 8 0 7 8 3 7 0 3 8 0 3 10ชุดคือเก่าพี่น้องแต่ว่าปรับไม่ให้จ้า10ชุด ตรงโต๊ด เคยได้มาแล้วเด้พี่น้องค่อยบอกว่าตรงโต๊ด ไม่ได้พูดมั่วนะจ๊ะ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง ค่ะ คำเตือนทางช่อง ลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดจ้าชมไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะ สองตัวสองตัว6 7 6 8เอาสองตัวไปมองนี่นะพี่น้อง สองตัว สองตัวบน กลับด้วย6 7 6 8 6 7 6 8 6 0 6 3 7 8 7 0 7 3 8 0 8 0 8 3 คือพี่เก้าตัวบัดนี้ มาเช็คกันเด้อ 67 68 60 63 78 70 70 73 73 80 83นี่เท่านี้แหละพี่น้อง2 4 6 8 9มี9ชุด2 4 6 8 10 10ชุดพี่น้อง ฮานอยที่สี่จ้ะ มันเด่น2กับ4เด่น2กับ4พี่น้องแต่ว่า2กับ4บ่มี เหมาเบิดเลยเด้อ เด่น2กับ4งวดนี้ไม่เข้าเด่นสักตัวนะ แต่ว่ามันก็อาจจะเข้าพี่น้องบ่เข้าเด่นกับยามัน บ่เข้าเด่นก็คือบ่เข้าเด่นเด้อ จบคลิปไปแค่นี้แหละจ้าสวัสดีค่ะฮานอยฮานอย โอ้เขียนลงมาหอดลุมมันเหรอนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเบิ่งไกลๆไปนี่เอา สวัสดีค่ะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆลงให้ทุกมื้อเด้อค่ะเด้อฮานอยเด้อ รอบบางยานี่พิษ3ตัวเดียวพี่น้อง6กับ1มา7กับมาจ้ะ เอาเด่นไป ใส่กับของเจ้าของเลยค่ะสวัสดีค่ะ